อะไรวะเนี่ย กีวีเหรอ อ่ะ สไลด์มาทำไม เอาเนี่ยสไลด์เข้าเป็นตัวแพง big win อีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ bet ยี่สิบห้าบาทนะครับอุ้ยพันแปดเลยเหรอรอบนี้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เรามาอยู่กันในเกมใหม่นะของค่าย HABANERO นะฮะก็ทุนเข้ามาที่ราคา หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันห้าร้อย นะลองดูว่าเราจะแตกได้หรือเปล่านะตรงนี้นะฮะยอดเงินของเรานะอ่ะดูรายจ่ายสักหน่อยแล้วกันวายจะเป็นต้นกระบองเพชรนะตัวแพงที่สุดเป็นเพชรนะแล้วก็ต้นกระบองเพชรนะตามลงมานะต้นกระบองเพชรมันคนละอันนะต้นใหญ่กับต้นเล็กนะดูดีๆนะทุกคนนะแล้วก็ตามลงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะอ่ะนี่เลยลงมาเรื่อยๆเลยฮะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตัวละครนะจะมีอยู่สามตัวนะ อ่ะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะเกมนี้เป็นเกมใหม่นะผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ อันนี้คือระหว่างเกมฐานอะไรเนี่ยมันจะมีการคอมโบเนาะของตัวนะฮะเนาะ อ่ะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมานะก็จะงงๆนิดนึงแหละอ่ะ ต้องลองหมุนนะถึงจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะฮะอ่ะทุนพันห้าวันนี้ขอ bet เริ่มต้นนะอยู่ที่ซักอ่า สิบสองจุดห้าศูนย์ก่อนละกันนะมาขอปั่นไปนะฮะ อ่ะวายอุ้ยมาทีเป็นแถวยาวนี่ว่ะ bet สิบสองจุดห้าเข้ามาสิบเก้าจุดห้านะฮะกำไรนี่ว่ะอ่ะช้างเข้ามาหนึ่งเอ้าเข้าช้างไปเสร็จแล้วอะไรอ่ะขี่รถไปไหนอ่ะ ขี่รถไปทำไม เอาอะไรวะนะ อ่ะช้างเข้ามาขี่รถอีกแล้ว เฮ้ยอะไร ตัวละครคือมีช้างแล้วก็มีหมาจิ้งจอกนะ ขี่รถไล่กันนะ คืออะไรวะ เอาแล้วไงวายมาเป็นแถวยาวเข้าเรมอนเรมอนไปเก้าเหรียญต่อเลย ขี่รถเพื่ออะไรนะทุกคนนะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยละกันนะฮะตรงนี้เข้าไปโอ้ยห้าเท่าเหมือนวะยี่สิบสองจุดห้า มา ต่อเลย อย่าได้ช้า ไปให้สุด ไปให้สุด ไปดิ เออเลมอนเข้ามา ไป เออต้นกระบองเพชรเข้ามานะเอา big win เลยทุกคนนะเป็นตัวแพงที่สุดรองมาจากอ่าช้างเนาะใช่ปะสามร้อยบาทเลยว่ะโอ้โหเอาเรื่องนะหมุนไปต่อเลยตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่เนาะ ไปเรื่อยๆเฮ้ยกระโดดทำไมอ่ะ กระโดดทำไมตกใจหมดอันนี้อันนี้คืออะไรกดเพื่ออะไร กดเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อดูว่ามันเดินทางถึงไหนแล้ว ทำไมวะเดินทางเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจวะอ่ะหมุนไป เรื่อยๆนี่ไงตัวแพงเข้ามา ตัวแพงวะไม่แพงเนี่ยวะแต่ว่าเข้าแถวยาวไปสามสิบเจ็ดบาทถือว่าจ่ายดีอยู่พอสมควรนะทุกคนนะเกมนี้มันเข้าง่ายเหมือนกันนะฮะ แต่อีกหน่อยเราขอเพิ่ม bet แล้วกันนะ เราจะเพิ่ม bet แล้วก็อาจจะกดเอาเอาฟีเจอร์พิเศษเข้าครับกลับมาเป็น Y อะอะไรไง เอาแล้วไงสิบห้าบาทมา กระโดดมาเป็น Y อีกแล้วเอาแล้วไง เฮ้ย เรื่อยๆเลยฮะ อ่ะกระโดดไป นี่เขาเลมอนไปสิบบาท เราไปสิบสองบาทนี่ว่ะ พวกเพชรพวกกระบองเพชรไม่ค่อยมาละนี่ไงวายเข้ามาครับ วายเข้ามาทีก็คือจะกลายเป็นแถวยาวนะก็เด็ดอยู่นี่ไงอ่ะไม่เข้ารายจ่ายนะเลยไม่เป็นแถวยาวนะฮะ อ่ะต่อเลย อ่ะเดินทางอีกแล้วจิงจอกกู ไป โอ้โห ไป ถ้าเกิดเราเพิ่ม bet การเดินทางของเรามันยังอยู่ที่เดิมแบบวะ อ่ะเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมเปล่าเนาะ เอ้ยเอาแล้วไง big win นะรอบนี้ นั่นไงว่าละ ตกแผงเข้าไปนะทุกคนนะแล้วมันอุ้ยเก้าร้อยหกสิบบาท ขึ้นมา สองพัน แล้วนะทุกคนนะตอนนี้คือกำไรเรามาแล้วห้าร้อยบาทนะฮะหกร้อยนะ สองพันหนึ่ง นะ กำไรเรามาแล้ววะเพราะว่าเรา bet ยี่สิบห้าบาทเลยนะ ลืมไปนะว่าเพิ่ม bet ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ ถ้าหมุนเข้าทีก็คือเจ็บเนาะ ไปเลยเนี่ย อ่าเดินทางของกระต่ายครับรอบแรกนะ เดินทางไปไหนวะเนี่ยอ่ะ ขี่กันไปขี่รถกันไปแข่งกันล่ะ อ่ะแล้ววายเข้ามาตรงนี้เข้าอ่ะอะไรวะเนี่ย กีวี่เหรอ อ่ะ สไลด์มาทำไมเอาเนี่ยสไลด์เข้าเป็นตัวแพง big win อีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ bet ยี่สิบห้าบาทนะครับอุ้ยพันแปดเลยเหรอรอบนี้มึงเข้าแพงจังวะเนี่ยเอาแล้วไงหยุดเลยหยุดเลยเลิกเลยเลิกเลยนะทุกคนนะเอาเป็นว่าไอเดินทางอะไรตรงนั้นนะผมไม่สนใจแล้วนะเข้ามาพันห้าบวกไปสามพันหนึ่งแล้วตอนนี้นะกำไรอยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งพันนะ ใช่ปะ พันห้าสามพันหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยบาทนะกำไรตอนนี้ถือว่าเยอะจริงๆนะทุกคนนะ